ชายหนุ่มเจ้าของห้องออกจากห้องน้ำด้วยผ้าเช็ดตัวสีขาวพันรอบเอว ร่างกายแกร่งเกาะพราวไปด้วยหยดน้ำที่ยังไม่แห้งดี หางตาหันไปเห็นก้อนกลมบนเตียง สิ้นฤทธิ์ไปเสียแล้ว สองขายาวพาคนตัวสูงเดินเข้าไปหากองผ้าห่มสีดำบนเตียงนั้น เด็กน้อยนอนตะแคงขดตัวกลมห่มผ้าขึ้นมาถึงใบหน้า เผยให้เห็นเพียงข้างแก้มสีแดงระเรื่อที่เกิดจากพิษไข้ มีนเอื้อมมือไปเลิกผมสีน้ำตาลอ่อนขึ้นและทาบมือลงบนหน้าผากมน ด้วยความที่เพิ่งสระผมมา หยดน้ำจากปลายเส้นผมจึงร่วงหล่นลงไปบนแก้มใส อืม เด็กน้อยเริ่มขยับตัว เพราะรู้สึกถึงความเย็นที่มากระทบผิวแต่ยังไม่ยอมลืมตา มีนละมือออกแล้วจึงหันเดินไปยังห้องแต่งตัวที่มีทางเชื่อมกับห้องนอน วันนี้ช่วงสายๆเขามีงานถ่ายแบบลงแมกกาซีนหัวนอก จึงเลือกกางเกงยีนสีเข้มพอดีตัวกับเสื้อยืดคอวีแขนสั้นสีดำแบรนด์ดังออกมาใส่ จัดการเป่าผมจนแห้งและเสยเซตอย่างไม่พิถีพิถันเท่าไรนัก ฉีดน้ำหอมแบรนด์ดังเรียบร้อยตั้งใจว่าจะเดินไปยังห้องครัว เพราะป่านนี้แม่บ้านที่จ้างไว้คงเตรียมอาหารเอาไว้ให้แล้ว แต่ขายาวกลับพาตัวเองเดินเข้าไปหาเด็กอ่อนแอบนเตียงเสียก่อน ยืนมองสักพัก เสียงสั่นจากมือถือของเขาก็ดังขึ้น มีนหันไปหยิบมือถือที่วางบนโต๊ะข้างเตียงเมื่อคืนขึ้นมาดูหน้าจอ เป็นพี่แดนผู้จัดการส่วนตัว ครับ ไลน์ไปไม่ตอบเลยมีน โทษที ผมปิดเสียงไว้ งานช่วง สิบเอ็ดโมงวันนี้เขาขอเพิ่มจากเดิมที่ถึงแค่บ่ายสอง ขอลากยาวไปถึงห้าโมงเย็นนะ เพราะยังไงวันนี้เราก็มีคิวเดียว ช่วยทีมงานเขาหน่อยแล้วกัน พอดีนางแบบที่ถ่ายคู่ด้วยเขามาขอเลื่อนน่ะ ส่วนก่อนหน้านั้นเขาก็จะถ่ายเราเดี่ยวเก็บบางเฟรม โอเคใช่ไหม ถ้าพี่ตกลงไปแล้วก็ตามนั้นครับ โอเค เดี๋ยวอีกชั่วโมงพี่ไปรับ ครับ มีนกดวางสายแล้ววางมือถือไว้ที่ข้างเตียงดังเดิม แล้วจึงหันไปหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กเดินเข้าห้องน้ำไป ออกมาพร้อมผ้าขนหนูเปียกพอหมาดแล้วจึงนั่งลงบนเตียงตรงที่ว่างข้างๆคนที่กำลังหลับลึก มีนดึงผ้าห่มออกแล้วจึงเช็ดตัวให้คนที่พามาสนุกเมื่อคืน อืม หนาว มีนชะงักมือเล็กน้อย แต่เพียงครู่เดียวก็จัดการเช็ดตัวเพื่อลดไข้ให้เด็กน้อยอย่างแผ่วเบาต่อ ใช่ว่าทำไปโดยไม่รู้ตัวว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ทำไม ในเมื่อไล่ให้กลับไปซะก็จบ อย่างน้อยก็อาจให้เงินค่ายาไปสักจำนวนหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องมาดูแลอะไรแบบนี้เลย แต่มันเป็นเพราะเขารู้สึกอยากสานต่อ อืม ใช่ เด็กคนนี้ตรงใจเขาทั้งรูปร่างหน้าตา และสายตาดื้อรั้นนั่น ยิ่งก่อนหน้านี้เด็กนี่ด่าว่าเขาเสียงแข็ง มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกอยากเอาชนะ อยากฟังเสียงครวญครางเวลาเขากระทำแบบนั้นอีกหลายๆครั้ง จนกว่าจะเบื่อ มีนนำแผ่นเจลลดไข้มาแปะไว้ให้คนป่วย ก่อนจะก้มลงไปดูดดึงริมฝีปากเล็ก ขบกัดแผ่วเบาที่ริมฝีปากล่างที่มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติด้วยความมันเขี้ยว อืม เหมือนอารมณ์จะพาไปเสียแล้ว มือซ้ายลูบลงไปบนหน้าอกเล็กแบนราบ ไม่วายใช้ปลายนิ้วเขี่ยติ่งไตให้ขึ้นตั้งชูชันสู้มือ อะ อะ อืม เด็กน้อยนอนหลับตาร้องครางหนักเข้าเมื่อมีนถอนปากออกลงไปซุกไซที่ซอกคอขาว ที่มีรอยช้ำและรอยฟันจากฝีมือของตนเอง เลื่อนขึ้นไปประกบจูบพร้อมส่งลิ้นเข้าไปสำรวจภายในโพรงปากนุ่มอีกครั้ง มือซ้ายก็ยังคงสะกิดเคล้าคลึงหน้าอกกระตุ้นเสียงครางจากร่างเล็กอย่างต่อเนื่อง ส่วนมือขวาก็ลูบเส้นผมสีน้ำตาลไปมาอย่างต้องการปลอบประโลมให้เด็กน้อยหลับไหลไปด้วย ก่อนที่อะไรจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ มีนละจากเด็กน้อยออกมาอย่างเสียดายนิดๆ เพราะถ้าไม่หยุดวันนี้เขาคงไม่มีแรงไปถ่ายงานแน่ๆ ชายหนุ่มเดินไปยังห้องครัว พบว่าวันนี้แม่บ้านเตรียมกาแฟและอาหารเช้าให้เหมือนเคย แต่ในเมื่อเด็กนั้นต้องกินยาจึงนำโจ๊กสำเร็จรูปมาต้มให้คนนอนซม มีนกลับเข้ามาพร้อมถาดถ้วยโจ๊ก แก้วน้ำ และยาลดไข้ ตื่นก่อน มีนเขย่าตัวคนเป็นไข้ให้รู้สึกตัว อืม จะนอน เสียงแหบแห้งเพราะกิจกรรมเมื่อคืนบวกกับพิษไข้ของคนอ่อนวัยกว่าละเมอออกมาอย่างรำคาญคนที่มารบกวน ไม่ทันได้ปลุกต่อเสียงสั่นของมือถือที่วางอยู่ข้างเตียงก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ครับ พี่มาถึงแล้ว รออยู่ที่ลานจอดรถโซนบีนะ โอเคครับ ขอเวลาสิบนาที เมื่อตอบเสร็จจึงกดวางสายไป สายตาจับจ้องไปยังคนที่ไม่ยอมตื่น ก่อนตัดสินใจสอดแขนโอบเด็กน้อยขึ้นมา แล้วกอดประคองไว้ด้วยแขนขวา นำยาป้อนเข้าปากเล็กแล้วจึงยกแก้วน้ำสะอาดขึ้นดื่มก่อนจะประกบปากถ่ายเทน้ำ บังคับคนป่วยให้กลืนเม็ดยาแก้ไข้ลงไป หลังจากนั้นจึงบดจูบลงไปด้วยอารมณ์วาบหวามอีกครั้ง เด็กน้อยส่งเสียงไอเพราะสำลักน้ำเล็กน้อย เพราะกลืนน้ำและยาลงคอไปแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะตื่นลืมตาขึ้นมา มีนค่อยๆวางร่างเล็กลงและห่มผ้าให้ จากนั้นจึงเบาเครื่องปรับอากาศลงเพื่อให้อุณหภูมิไม่ต่ำจนเกินไปนัก ยืนมองคนป่วยสักพักด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบมือถือเครื่องที่อยู่ปลายเตียงขึ้นมา จับนิ้วเล็กของคนหลับไม่รู้เรื่องขึ้นมาสแกน ก่อนจะกดเบอร์ตัวเองแล้วโทรออก แล้วจึงนำไปวางไว้ที่โต๊ะข้างเตียงข้างๆมือถือของตน ก่อนจะก้มลงไปหอมซอกคอขาวที่ยังคงมีกลิ่นน้ำหอมติดอยู่จางๆ และกดจูบแผ่วเบา อืม เด็กน้อยเอียงหน้าเข้าหาสัมผัสนั้นโดยไม่รู้ตัว มีนเงยหน้าขึ้นมามองแล้วกดจูบลงไปที่ข้างแก้มใสอีกครั้งจึงผละออก เมื่อจัดการสิ่งที่ตั้งใจจะทำแล้ว จึงหยิบมือถือและกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาก่อนจะหันเดินออกจากห้องไป <laughs> หวังว่ากลับมาแล้วนายจะยังอยู่นะเด็กน้อย คุณมีน คุณมีนคะ เบาๆครับ อย่าส่งเสียงดัง ยายคนนี้ บอกให้เบาๆก็ร้องจังวะ บ่นพลางแต่งตัวไปด้วยหลังจากเสร็จกิจกรรมยามบ่าย ตอนนี้เขาอยู่ในห้องน้ำกับนางแบบเลื่อนคิวที่ส่งสายตาให้ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในสตูดิโอ พอพักเบรกต่างคนก็ต่างเดินเข้าห้องน้ำอย่างไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย แถมแม่สาวเจ้ายังพกถุงยางมาเองอีก เตรียมการล่วงหน้ามาเลยแฮะ ดีไม่เปลือง คุณมีนสุดยอดไปเลยค่ะ นี่นี่ชักติดใจซะแล้วสิ เอาไว้ว่างๆ เรานัดมาดื่มกันดีไหมคะ หญิงสาวพูดพลางช้อนสายตาอ้อยอิ่ง เข้ามาคลอเคลียเอามือลูบไปมาที่ช่วงไหล่แข็งแรง ไว้ผมจะนัดไปแล้วกัน จบคำชายหนุ่มก็ผละออกไปล้างมือ และเดินออกจากห้องน้ำไปทันที ไม่ทันได้เห็นสายตาที่อยากได้เขามากกว่าแค่คนคลายความกำหนัด ฉันต้องได้คุณมีเป็นแฟน ที่เธอเลือกงานนี้ก็เพราะรู้ว่าคู่ถ่ายแบบคือชายหนุ่ม คนอย่างคุณมีน นายแบบชื่อดังคนนี้ใครก็พูดกัน ว่าอยากได้เขาขึ้นเตียงน่ะไม่ยาก แต่จะได้ครั้งที่สองน่ะไม่ง่าย แถมถ้าอยากจะผูกมัดมากกว่านั้นยิ่งไม่มีวัน แต่สำหรับนีนี่ เธอก็มั่นใจว่ามีวิธีทำให้เขาติดกับเธอได้ <laughs> แล้วเจอกันนะคะ ว่าไง เอาอีกแล้ว ครับ เอา อีกแล้ว ฮ่า แดนถอนหายใจยาวเหยียดให้กับนายแบบในสังกัดอย่างอ่อนใจ ผมไม่ได้เป็นคนเริ่ม ก็เหมือนทุกครั้ง อ่ะฮะ เขาเสนอ นายก็สนอง ว่างั้น แดนพูดไปพลางยิ้มขำคนพูดหน้าตายไปพลาง ครับ แล้วก็อยากมีก๊อกสองอีกตามเคย มีนพูดด้วยอาการเบื่อหน่ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกือบทุกครั้ง ก็อย่ายากนักสิ คนอื่นเขาจะได้ไม่นึกอยากเอาชนะไง มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วที่ชอบการแข่งขัน อยากเอาชนะ ต้องการอยู่เหนือผู้อื่น นายแบบของเขาเลยเป็นที่หมายปองขนาดนี้ ถ้าเธอติดต่อผ่านพี่มาก็จัดการให้หน่อยนะครับ เออ ก็พี่ตลอดอะ ไป อีกสองเซตก็เสร็จละ แดนพูดเสร็จก็กวักมือเรียกช่างแต่งหน้าเข้ามาจัดการกับเหงื่อและเครื่องสำอางที่เลือนไปเพราะกิจกรรมนอกรอบ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เด็กน้อยปรือตามอง พยายามจับโฟกัสความรู้สึก อืมอืม ปวดหัวจัง มึนมากเลยว่ะตอนนี้ มองไปรอบๆจนความทรงจำกลับคืนมา นี่ยังอยู่ที่ห้องไอ้โรคจิตนั่นนี่หว่า เอื้อมมือขึ้นจับที่หน้าผากเพราะรู้สึกเหมือนมีอะไรมาติด ดึงออกมาก็พบว่ามันคือเจลลดไข้ เด็กน้อยทำสีหน้าแปลกใจ เพราะนึกไม่ถึงว่าไอ้บ้านั่นมันจะดูแลเขา เปิดผ้าห่มออกดูก็พบว่ามันไม่ได้สกปรกเหมือนเมื่อเช้า อยู่ๆก็รู้สึกว่าใบหน้าร้อนขึ้นมาเสียอย่างนั้น ไอ้ตีนั่น แม่ง ร่างเล็กค่อยๆพยุงตัวขึ้นนั่งพิงหัวเตียง หันไปเห็นมือถือของตัวเองวางคู่กับถ้วยโจ๊ก เอื้อมมือออกไปตั้งใจว่าจะหยิบมือถือ แต่ก็กลับชะงักมือไว้อยู่ ว่าจะเลือกอะไร ระหว่างมือถือหรือถ้วยโจ๊กเย็นชืดนี่ดี ทำมาเป็นใจดี เหอะ ไอ้ตี อย่านึกว่าจะลบล้างความผิดได้นะ สุดท้ายก็ตัดสินใจเมินอาหาร แล้วเลือกหยิบเครื่องมือสื่อสารมาเข้าแอปพลิเคชันสีเขียวทันที ไม่คิดจะส่งอะไรมาเลยนะ เด็กหนุ่มกำลังคิดว่าเขาจะหวังอะไรอีก ว่าแฟน ไม่สิ ตอนนี้เป็นแฟนเก่าไปแล้ว จะยังเหลือเยื่อใย คงไม่แปลกถ้าจะไม่มีข้อความส่งหากันในทุกๆวันอีกต่อไป ตัดใจกดออกแล้วเข้าหน้าแชทของเพื่อนสนิทอย่างริว ที่มีแจ้งเตือนเข้ามาถึง สิบห้า ข้อความ ข้อความล่าสุดแจ้งว่าให้โทรกลับด้วย ยังอยู่ดีเหรอมึง เออ ยังไม่ตาย อยู่ไหนวะ เงียบทำไมวะ เฮ้ย เงียบทำไมอ่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่กูกำลังจะกลับแล้ว มึงมีอะไรอีกเปล่า เมื่อเช้าใครรับโทรศัพท์มึงวะ ก็ เพื่อน เด็กน้อยหยุดชะงักไปพักใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจบอกออกไป ฮะ เพื่อนที่ไหน ไม่เคยเห็นมึงจะมีเพื่อนที่ไหนเลยนอกจากพวกกู เนี่ยแมนกับไอ้ดัตมันโหยหามึงมากอะวันเนี้ย ไม่มีมึงและไม่มีคนให้พวกมันลอกการบ้าน โหยหาหาอะไร มึงนี่ใช้คำนะ เออน่า อรรถรส อย่าซี ขี้เกียจคุยกับมึงละ พรุ่งนี้เจอกัน จัดการตัดบทเพราะไม่อยากให้เพื่อนจี้ถามอะไรมากไปกว่านี้ มึงไม่ได้เป็นอะไรแน่นะ เสียงโคตรจะแหบ เออน่า สบายดี โอเค บายเพื่อน ร่างเล็กกดตัดสายเพื่อนและวางเครื่องมือสื่อสารไว้ที่เดิม แล้วค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้นจากที่นอน โอ๊ย ความเจ็บเสียดยังคงอยู่ ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น จนต้องเบ้หน้าส่งเสียงร้องออกมา ก้าวเดินด้วยขาที่สั่นเทาไปได้ไม่กี่ก้าวก็ทรุดตัวล้มลงซ้ำจุดเดิม โอ๊ย ถึงกับน้ำตาไหลด้วยความเจ็บ แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องออกไปจากที่นี่ตอนนี้ ขอให้ไอ้บ้านั่นมันไม่อยู่ด้วยเถอะ แต่ว่าเขาจะคิดอะไรตลกไปหรือเปล่า ใครมันจะปล่อยคอนโดแสนแพงไว้กับคนแปลกหน้าได้ จากที่มองออกไปตรงผ้าม่านเนื้อบางสีขาว เด็กน้อยก็พอจะกะได้ว่าน่าจะอยู่เกินชั้นยี่สิบแน่ๆ พยายามประคองตัวเองลุกขึ้นจนเดินกระย่องกระแย่งเข้ามาในห้องน้ำจนได้ ยืนมองตัวเองผ่านกระจกใสตรงหน้าอย่างตกตะลึง เมื่อครู่เขาก็เห็นอยู่หรอก ว่าตรงหน้าอกไปจนถึงหน้าท้องมีแต่รอยแดงม่วงช้ำ แต่ไม่นึกว่าที่รอบคอของเขาก็ไม่แพ้กัน ดีไม่ดีจะหนักกว่า แม่ง เอี้ยตี สัตว์เอ้ย แล้วจะไปเรียนยังไงวะ ยืนกำหมัดแน่นด้วยความกรุ่นโกรธ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าจะรอชำระความก่อน ดีไม่ดีเขานี่แหละจะโดนไอ้คนหื่นกามนั่นซ้ำสิไม่ว่า ฝากไว้ก่อนเถอะ หลังจากจัดการกับตัวเองได้แล้วจึงเดินออกมาตั้งใจว่าจะแต่งตัว แต่เสียงของมือถือก็ดังขึ้นมาขัดจังหวะเสียก่อน ฮัลโหล ตื่นแล้วเหรอ อ้าว เงียบเลย เด็กน้อยกำโทรศัพท์แน่น เพราะเสียงหัวเราะแผ่วเบากวนประสาทนั่น แม่ง ไม่น่ากดรับเบอร์แปลกเลยโว้ย วางสายแม่ง ฉันกลับไปต้องเจอนาย ไม่อย่างนั้นถ้าเจอคราวหน้าโดนหนักแน่ ข้อความปรากฏขึ้นมาหลังจากกดวางสายไปได้ไม่นาน เรื่องอะไรจะอยู่ล่ะ คิดว่ามันจะอยู่นอกห้องนอนที่ไหนได้ ออกไปข้างนอกนี่หว่า มันบ้าละ ไม่มีทางเจอหรอกประเทศไทยตั้งกว้าง ฝันอยู่หรือไงวะไอ้คนบ้าๆบอๆเด็กน้อยเข้าไปดูข้อความ อยากรู้ว่าอีกฝ่ายส่งรูปอะไรมาหาเขา ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู เฮ้ย ไอ้โรคจิต ว่าไงครับ ลบเลย ลบอะไรเหรอ ไอ้ส้นตีน มึงลบเดี๋ยวนี้ พูดดีๆ มีนกดเสียงต่ำจนคนปลายสายชะงัก ก็ ก็มึง พี่มีน เรียก พี่ พี่มีน ทำไมกูต้องฟังมันวะ แล้วเสียงนี่จะสั่นทำหาอะไร เด็กดี ลบรูปลามกนั่นเดี๋ยวนี้ อย่ามาสั่ง ไอ้หาตี เบน เบนสะดุ้งโหยงกับคำตวาดนั่น ไปนอนซะ ยังไม่หายดีก็อย่าออกฤทธิ์ให้มาก ออกคำสั่งด้วยเสียงเรียบนิ่งจบ มีนก็กดวางสายทันทีแล้วจึงไปทำงานต่อ เด็กน้อยก้มหน้ามองหน้าจอมือถืออยู่แบบนั้นอย่างสับสน ตอนนี้สมองเขาเบลอไปหมด ทำไมถึงไม่ด่ามันออกไปให้เหมือนใจอยาก แล้วทำไมร่างกายไม่ยอมขยับไปแต่งตัวแล้วออกไปจากที่นี่เสียที ไอ้รูปนั่นมันก็ไม่เห็นหน้าเขาด้วยซ้ำ ก็แค่ลำคอที่มีรอยช้ำ ปวดหัวมากเลย เด็กน้อยหลับตาแน่นขมวดคิ้วมุ่น ล้มตัวลงนอนดึงผ้าห่มมาห่มกายเล็ก และตัดสินใจว่าจะไม่พยายามคิดอะไรอีก บางที เรื่องบางเรื่องก็เกินความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของเด็กวัยเท่านี้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ตอนนี้เด็กน้อยที่ยังป่วย ก็ไม่ได้ออกไปไหนตามคำสั่งของนายแบบหนุ่ม แถมยังเข้าสู่ห้วงนิทราไปเสียแล้ว อย่างไม่มีความกังวลว่านี่ไม่ใช่ห้องของตัวเอง และเจ้าของห้องยังเป็นคนที่รังแกเขาเสียอีก